ตรวจผลสลากออมสินดิจิตอลหนึ่งปี งวดวันที่ สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ก่อนอื่นนั้นรวมสาระ Channel ขอรบกวนเมตตากดไลค์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจและจะไม่พลาดผลหวยก่อนใครนะครับ อันดับที่หนึ่งออกหนึ่งรางวัล รางวัลละ สาม ล้านบาท งวดที่สาม ยอผู้หญิง แปดหกห้าห้าสองศูนย์สาม งวดที่สาม ยอผู้หญิง แปดหกห้าห้าสองศูนย์สาม อันดับที่สอง อันดับละ หนึ่งแสน บาท งวดที่สาม ออ่าง เก้าห้าแปดห้าเจ็ดหนึ่งเจ็ด งวดที่สาม ออ่าง เก้าห้าแปดห้าเจ็ดหนึ่งเจ็ด รางวัลที่สาม อันดับละ สองพัน บาท มีห้ารางวัลเลขที่ออก หนึ่งหนึ่งเก้าศูนย์แปดเจ็ดสี่ หนึ่งห้าแปดสี่ห้าสี่ศูนย์ สองสี่ศูนย์สามสี่เจ็ดห้า ห้าหนึ่งเก้าสองเจ็ดสามเจ็ด แปดสองสี่ห้าหนึ่งหกเก้า รางวัลที่สี่ รางวัลละ หนึ่งพัน บาท มีสิบรางวัลเลขที่ออก ศูนย์แปดหนึ่งหนึ่งเจ็ดสี่สี่ สามแปดศูนย์หนึ่งหนึ่งเจ็ดสอง สามเก้าหกห้าศูนย์สองเก้า ห้าสองแปดสามหกสี่หก ห้าแปดแปดหกสามศูนย์สาม เจ็ดสองหนึ่งศูนย์หกสามสอง แปดสามเจ็ดแปดศูนย์หนึ่งเก้า เก้าสองแปดหกเก้าหนึ่งเจ็ด เก้าสี่หนึ่งหกแปดห้าแปด เก้าสี่เจ็ดศูนย์หนึ่งสองสี่